สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE กับผม วันนี้อยู่ที่บางโพนะครับ ส่วนสาเหตุที่มาที่นี่ก็คือวันนี้เป็นวันที่ 30 มิถุนาครับ เป็นวันที่สกายวอล์กนะ มีกำหนดเสร็จสกายวอล์กที่เชื่อมกับห้างเกตเวย์บางซื่อกับเพื่อนๆ ก็เลย พาเพื่อนๆมาชมกัน เป็นวันแรกเลยนะ ยังไงเดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บน MRT บางโพครับเพื่อนๆ ด้านล่างก็คือถนนประชาราษฎร์สาย1นะ เพื่อนๆก็สามารถใช้สถานี MRT บางโพเป็นเหมือนสะพานลอยได้เลยครับ ขึ้นอีกฝั่งมาลงอีกฝั่งก็ได้นะ เพราะว่าด้านล่างก็รถค่อนข้างเยอะเลยครับ ด้านหน้าก็คือสกายวอล์กนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นสกายวอล์กที่จะเดินตรงแล้วก็ไปเข้าที่ห้างเกตเวย์ได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับตรงทางที่เชื่อมกับตัวสถานีเลย ซึ่งทางเดินสกายวอล์กแห่งนี้นะครับ ก็มีความยาวอยู่ที่ 250 เมตรครับเพื่อนๆ นับตั้งแต่สถานี MRT บางโพนะ ยาวไปถึงห้างเกตเวย์บางซื่อครับ ก็ 250 เมตร ซึ่งตัวสกายวอล์กก็จะอยู่ใต้ของคานทางวิ่งรถไฟฟ้า MRT เลยนะ ในส่วนของตัวสถานีรถไฟฟ้านะเพื่อนๆ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนประชาราษฎร์สาย1ครับ แต่ถ้าเลี้ยวตรงแยกด้านหน้าเนี่ยไปทางเกตเวย์บางซื่อก็จะเป็นถนนประชาราษฎร์สาย2แล้วเพื่อนๆ ส่วนทางนี้ถ้าเรามองตรงไปนะ ก็จะไปพระราม7ได้ครับ ไปวัดสร้อยทองโยธินบูรณะ ด้านหน้าคือทางเข้าไปที่สกายวอล์คครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็ตามคาดครับ ยังไม่เสร็จครับ ยังกั้นไว้อยู่เลยเพื่อนๆ ตรงนี้ครับ จะเป็นจุดที่เชื่อมระหว่างตัวสถานีนะ แล้วก็จะเดินเข้าไปที่สกายวอล์คเข้าไปที่ห้างครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ซึ่งผมเองก็มาตามกำหนดนะ วันที่ 30 มิถุนา แอบเสียดายนิดๆครับ กะจะมา ประเดิมวันแรกซะหน่อยนะผม ที่ไหนได้ยังไม่เปิดเลยเพื่อนๆ แต่เท่าที่ผมดูนะครับ ผมว่าก็น่าจะ 90% แล้วแหละเพื่อนๆ สามารถใช้เดินไปมาได้แล้วแหละครับ เพราะว่าครั้งก่อนที่ผมมาผมเห็นพนักงานเขาก็เดินไปเดินมาด้านบนนะ ครั้งนั้นยังมีพนักงานอยู่ค่อนข้างเยอะครับ แต่มาวันนี้ก็คือไม่เจอเลยเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวลงมาดูด้านล่างกันนะ ตอนนี้ผมลงมาด้านล่างกันนะครับ เท่าที่เพื่อนๆสังเกตนะ ตัวของคานสกายวอล์กก็จะอยู่ที่เกาะกลางถนนครับอยู่ที่ใต้ทางวิ่งของรถไฟฟ้านะแต่จะมีอยู่2คานครับที่มาอยู่บนทางเท้านะเพราะว่าตัวสกายวอล์กจะเบี่ยงมาทางขวาครับเพื่อที่จะเข้ามาที่สถานี จะมีอยู่2เสานะที่มาปักอยู่บนทางเท้าตรงนี้ครับ ด้านหน้านี่ผมตั้งใจจะถ่ายสกายวอล์กนะเพื่อนๆแต่ว่าสายสื่อสารบังครับบังสมิธเลย เยอะมากเลยนะบริเวณนี้สายสื่อสารบนถนนประชาราษฎร์สาย2เนี่ยเพื่อนๆแต่ว่ามีป้ายประกาศบอกนะครับว่าภายในเดือนตุลาปีนี้ครับจะนำลงดินทั้งหมดนะ มีกำหนดเสร็จในเดือนตุลาปีนี้ครับยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตได้ชมแน่นอน ตลอดทางที่เดินมาผมเพิ่งเจอเจ้าหน้าที่ด้านบนเพื่อนๆเขามาอยู่ตรงทางลงหน้าโรงพยาบาลบางโพครับ แต่บริเวณด้านบนไม่เจอใครนะเพิ่งจะมาเจอตรงทางลงตรงนี้แหละเพื่อนๆ เท่าที่ผมกะด้วยสายตานะครับก็จะอยู่บริเวณนี้แหละที่น่าจะช้าที่สุดแล้ว เพราะว่าบริเวณที่เป็นเกาะกลางช่วงที่อยู่กลางถนนอันนั้นสามารถเดินไปมาได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าตรงทางลงหน้าโรงพยาบาลบางโพครับตรงบันไดเนี่ยสามารถเดินขึ้นได้นะแต่ว่ายังไม่มีเป็นราวกันตก แล้วก็ยังไม่มีการปูพื้นด้านบนครับด้านบนยังมีแค่โครงอยู่ ยังไงเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับว่าจะเสร็จประมาณช่วงไหนนะ ส่วนตัวแอดเองว่าไม่น่านานนะครับเพราะว่าจุดหลักๆของสกายวอล์กนี่ก็น่าจะเสร็จหมดแล้วอะครับช่วงเกาะกลาง มีแค่บริเวณตรงทางลงอะที่แอดเห็นว่ายังต้องใช้เวลาอีกหน่อยแหละครับ ทางด้านหน้าก็มีเจ้าหน้าที่เยอะนะ ที่แอดเห็นก็คือเขาเอาบันไดไม้ไผ่ครับมาปีนอยู่บนสายสื่อสารด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆ ซึ่งกำหนดระยะเวลาเดิมนะครับในการก่อสร้างนะของสกายวอล์คแห่งนี้ก็อยู่ที่607วันครับ มีกำหนดเสร็จวันที่30มิถุนายนนะก็คือวันที่แอดมาถ่ายนี่แหละแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จครับ แอบเสียดายอยู่นิดนึงกะว่าจะได้ประเดิมซะหน่อยนะเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวมาใหม่ครับแต่ยังไม่รู้ไงว่าจะเสร็จวันไหน ยังไงใครผ่านบริเวณนี้ก็ทักมาบอกแอดได้นะว่าเขาเปิดแล้วหรืออะไรเงี้ยแอดได้มาแบบวันที่เขาเปิดเลยครับ ในส่วนของสายสื่อสารแน่นๆด้านข้างอย่างเพื่อนๆ ก็ตามที่ป้ายประกาศเขามีบอกนะครับก็คือภายในเดือนตุลาปีนี้ครับจะนำลงใต้ดินทั้งหมด ยังไงเดี๋ยวแอดเองก็จะมาอัปเดตให้ชมนะสำหรับสายสื่อสารบริเวณนี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปแอดขออภัยด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ